ตอนแรกนึกว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอส่องกระจก อ้าว เป็นคนสวยวาซาน
กินข้าว น้ำขึ้นให้รีบตัก ผู้ชายทักให้รีบตอบ ตูดตูด
มึงคือบ่เว้าเล่าวบ้านเฮาแน่ พูดไม่ได้ดอกยาย หนูไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก เข้าไปแล้วสาวปือบัน มื้ออื่นมื้อฮือนี่หนูก็จะกลับแล้วนะยายนั่นหนูไม่อยู่แล้วบ้านนอกนั่นตวนเติบหมาแลนมาใส่บ้าน
มีคนถามว่าทำไมชอบแต่งหน้า พอดีแต่งที่ขาแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ
ยังไม่มีแฟน ที่ ที่ไม่มีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะ ที่ไม่มีเพราะว่าเลือก ฮัลโหล ว่างไหนคะ คอยไม่ได้ขายแก๊ส หยอกหยอกค่ะหยอกไปอย่างนี้แหละไม่มีอะไรมากหยอก
เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนออกกำลังกายหายาก
ตัวจริงสวยแบบนี้เลย ไม่ได้แต่งรูปเลย ไม่ได้ปรับอะไรเลย ตาคางจมูกปากแก้ม ไม่ทำอะไรเลย สวยเองสวยแบบนี้จริงๆ original เลย ไม่ได้แต่งเลยจริงๆ อืม